ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ อ่า คลิปนี้ครับ ถ่ายน้ำมันเครื่อง SCOOPYI นะครับผม เอา ถ่ายเองครับ ซื้อมาเองนะครับ ร้อยบาท ไปร้อยสิบห้าบาทครับ ร้อยสิบห้าบาท เป็นใช้กับ อ่ารถ automatic นะครับผม สี่ เอ ที นะครับ A คือ auto มั้ง น่าจะเป็น A ก็ auto นะครับ เอ ที เนี่ย auto นะครับ สี่ เอ ที auto นะครับ ก็เขาจะบอกรายละเอียดอยู่ใช้ ใช้กับรถ อ่า automatic นะครับ เป็นระบบสายพานนะครับผม เบอร์นี้นะครับ เป็นของ Honda Protect Go นะครับ จะเดี๋ยวผมจะถ่ายนะครับ เพราะว่านานแล้วครับไม่ได้ถ่ายทิ้ง อยู่ไหน หามันไม่เจออยู่ไหน หาไปไหนละ นี่นี่นี่ เจ๊เลยเนี่ย ไม่ได้ ทำไมแน่นจัง โอ้แน่นมาก หากุญแจก่อนนะครับ โอเค อ่าตอนนี้ ออกแล้วนะครับ โอ้ยโอ้ย โอ้ยหนอ โอ้โห น้ำมันน้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องเกือบแห้งครับผม ท่านผู้ชม เหลือนิดเดียวครับ เหลือนิดเดียวจริงๆครับผม ครับต้องระมัดระวังนะครับรถ automatic นะครับมันจะ มันจะเปลืองน้ำมันมากครับน้ำมันเครื่องนะครับเพราะว่า เวลาเราใช้งานไปเนี่ยมันไปหล่อเลี้ยงนะครับ กลไกต่างๆนะครับ มันมีมันมีแห้งนะครับน้ำมันน้ำมันเนี่ยเขาเรียกว่าน้ำมันหายนะครับมันแห้งครับ เพราะว่ามันไปหล่อลื่นนะครับ กลไกต่างๆนะครับ เราก็ต้อง หมั่นรักษาดูแลนะครับถ่ายน้ำมันเครื่อง บ่อยๆนะครับเพราะว่ารถ รถยิ่ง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  อายุการใช้งานนานนะครับต้องหมั่น ถ่ายน้ำมันเครื่องทิ้งนะครับ เดี๋ยวทิ้งไว้ ปล่อยไม่ได้อีก หาอะไรลองก่อน นี่เลยครับ ทำตอนกลางคืนนี่แหละครับ นี่ครับผมขนาด ศูนย์จุด ศูนย์ จุดแปด ลิตรนะครับ ไม่รู้จะเติมแบบนี้ได้ไหมเนี่ย มันจะหกไหม ผมไม่มี ไม่ใช่ ช่างนะครับแต่ ทำเองนะครับ จริงๆมันก็ไปให้ร้านเขา เปลี่ยนให้ก็ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับ แต่นี่พอดีมัน ได้ซื้อมาแล้วครับต้องทำ ลองดูนะ ได้ไหมโอ้ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ได้อยู่ไม่หกไม่หก นี่นะครับ ผมก็ใส่จนหมด หมดกระป๋องนี่เลยนะครับแล้วก็ทดลองเครื่องนะครับ คลิปนี้นะครับผมขอปิดปิดคลิปนะครับเพราะว่า ดูน้ำมันเครื่องครับ เหลือนิดเดียวครับผมเกือบแห้งนะครับ เหลือนิดเดียว เราต้องหมั่นดูแลนะครับเครื่องยนต์นะครับเวลาพังมา หลัก สามพัน สี่พัน นู่นนะฮะ นะฮะ โอเคนะครับผมคลิปนี้ ไม่มีอะไรมากครับก็เทน้ำมันเครื่องนะครับ ให้หมดให้หมดกระป๋องแล้วก็ ปิดจุกแล้ว ใช้งานได้เลยนะครับผม คลิปนี้ขอฝากกดติดตามกด ไลค์ให้หน่อยนะครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับผม